เมื่อเทพแห่งภาพอย่าง OLED มี AI เข้ามาประทับร่างแล้ว มันจะเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิว Samsung Vision AI OLED ตัวท็อปประจำปี 2025 ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ประเดิมรีวิวชิ้นแรกของทีวี Samsung ในปีนี้นะครับ ด้วยของแรงเลย S95F OLED TV ตัวท็อปนี่ ปีนี้มีความพิเศษนะครับ คือเขามีระบบ Vision AI หรือว่าเป็นระบบ AI สำหรับทีวีโดยเฉพาะเนี่ย เข้ามาครอบเอาไว้ เสริมลูกเล่นความแพรวๆนะครับ ให้ดีขึ้นอีก step หนึ่งด้วย แล้วก็ไซส์ที่ผมได้มารีวิวนะครับ ก็คือไซส์ 65 นิ้วนี่ ตัวนี้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็มีไซส์เล็กอย่าง 55 นิ้ว 77 นิ้ว แล้วก็ไซส์ใหญ่จัมโบ้อย่าง 83 นิ้วครับ และในปีนี้เนี่ยเขาก็แบ่ง tier OLED TV ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็เป็น S95F ตัวนี้เลยนะครับ จะสังเกตง่ายๆ ใช้เป็นจอ Glare Free ตัดแสงสะท้อน แล้วก็รุ่นรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น S90F แล้วก็รุ่นเริ่มต้นเลยเนี่ยจะเป็น S85F ครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะใช้จอแบบ glossy ดำเงานะ มาดูจุดแรกที่ผมชอบก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ความบางนี่ ผมเปรียบเทียบกับมือถือ Galaxy S24 ของผมให้ดู เห็นไหมบางสูสีกันเลยนะครับ ความลับคือพวกแผงวงจรต่างๆเนี่ยรวมถึงพอร์ตช่องต่อ เขาจับมัดรวมนะครับ เอาไปใส่ไว้ในกล่อง ศูนย์รวมช่องต่อเนี่ยที่เรียกว่า One Connect ครับ แล้วเราก็เอามาวางพิงไว้ที่ด้านหลัง stand แบบนี้ได้ด้วย ส่วนฐานตั้งเนี่ยเป็นแบบ Center Stand ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ จัดวางแบบนี้ดูหรูดีไม่กินพื้นที่ แล้วก็ทำจากโลหะแข็งแรงมากด้วยนะ ไฮไลท์เลยเนี่ยคือพอร์ตช่องต่อนะครับ มี HDMI เวอร์ชัน2.1 ถึง 4 ช่องด้วยกัน และปีนี้นะครับ รองรับ refresh rate สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4K 165 Hz เลยด้วย ส่วนพอร์ตช่องต่ออื่นเนี่ยก็มี Optical LAN นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมขึ้น list เอาไว้ให้ตามนี้ กด pause ดูกันได้ ถัดมาคือรีโมทนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์รีโมทเหมือนเดิม นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยคือมีปุ่มลัดเข้าสู่ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเป็นแอปที่คนไทยใช้บ่อยที่สุดครับ มาดูเรื่องภาพก่อนนะฮะ จอ 4K OLED ตัวนี้เนี่ยใช้ชิปประมวลผล Neural Quantum 4 AI Processor Generation ที่ 3 เห็นไหมตัวชิปก็เป็น AI แล้วนะครับ แล้วก็ภายในหน้าจอเนี่ยเป็น QD OLED เลยนะครับ ก็จะเป็น panel จากโรงงาน Samsung Display นี่แหละ ที่ให้สีสันสดอิ่ม vibrant มากๆนะครับ แล้วก็ชนิดของจอเองนะครับ ให้ดูดีๆ จอตัวเนี้ยเป็นจอแบบ Glare Free หรือว่าเป็นจอตัดแสงสะท้อน จะมีความ matte หรือว่าดำด้านนะครับ และเป็นเวอร์ชัน2.0 แล้วด้วย พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น S95D ซึ่งเป็นเวอร์ชันแรกครับ แล้วมันเก่งมากๆเลยนะ ในการซับแสงสะท้อนเนี่ยหรือพวกเงารบกวนต่างๆเนี่ยที่มักเด้งสะท้อนวิบวับเข้าสู่สายตาเราแล้วก็รบกวนเราเวลารับชม ส่วนโทนภาพที่ได้เนี่ยจะเป็นโทนสบายตาเป็นธรรมชาตินะครับ คล้ายคลึงกับจอผืนผ้าใบในโรงภาพยนตร์จริงๆ นี่ผมลองปิดจอให้ดูแบบนี้ด้วย หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าในปี 2025 ปีนี้เนี่ยพวก OLED ตัวท็อปรวมถึง Neo QLED 4K แล้วก็ 8K ตัวบนทั้งหมดเนี่ยเขาใช้เป็นจอแบบ Glare Free ตัดแสงสะท้อนนะครับ เห็นไหมเทรนด์ดูหนังสบายตาเนี่ยกำลังมาในปีนี้ ส่วนผลการวัดค่าภาพนะครับ ปีนี้เนี่ยทำได้ดีและโหดที่สุดเลยนะครับระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยเป็นครั้งแรกของ Samsung เลยนะ ที่ทำ OLED TV มี Peak Brightness ได้สูงถึง 2,090 nit นะครับ จะเรียกว่าทะลุ 2,000 nit เป็นครั้งแรกเลย ปีก่อนๆเนี่ยแค่ทะลุ 1,000 เนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเทพมากแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงขอบเขตสีนะทำได้กว้างเต็ม 100%เลย ของมาตรฐานโรงหนัง DCI P3 ครับ และถ้าอ้างอิงมาตรฐานใหม่นะ อย่าง REC 2020 เนี่ยเขาทำได้กว้างถึง 90%เลยนะครับ เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าหนังพวก 4K HDR ยุคใหม่ๆที่เขาผลิตออกมาเนี่ย เมื่อเรามาเปิดเล่นกับทีวีเครื่องนี้นะครับ มันจะขับภาพขับแสงสีออกมาเนี่ยได้อย่างหมดจดตามต้นฉบับมากยิ่งขึ้นด้วย โดยรวมคืออยู่ในเกณฑ์ดีเลิศระดับหัวแถวเลยครับ รุ่นนี้เนี่ยเขามีโหมดภาพใหม่นะครับ เป็นโหมด AI ขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานด้วยนี่ ผมทดสอบให้ทุกท่านดูแบบเห็นภาพนะ ใช้คอนเทนต์ใน YouTube นี่แหละ ช่องคันเล่นเฮดเบอรี่นะครับ เห็นหน้าตรงนี้ชัดๆไหมใครเอ่ยอ๋อก็คันเล่นของเรานี่แหละถูกไหมผมว่าผมหล่อกว่านิดนึงด้วยนะ ทำไมมันถึงมืดอย่างนี้อะตอนเนี้ยมันเป็น episode ที่เขาไปเที่ยว แล้วก็นอนในเต็นท์มืดๆแบบนี้เขาบอกสวัสดีตอนเช้าครับ โอ้โหนะแต่เราเห็นหน้าคันเล่นเขาไม่ค่อยชัดอะทำยังไงดีอะเรากดไปที่เมนูแบบนี้เห็นไหมหน้าตาเมนูใหม่ของเขาเนี่ยเป็นเมนูแบบ shortcut อะ pop-up แบบนี้ มี AI Mode อยู่ด้านขวาล่างตรงนี้ครับ ถามว่าเมื่อเรากด AI Mode เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นโหมด AI เนี่ยมันจะทำหน้าที่ upscale ภาพให้มีความคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงนะอัปเกรดนะพวกแสงสีรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้มันดูเปิดเผยมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะลองเปิดให้ดู 3 2 1 ปึ๊บ โอ้โห นี่ใบหน้าเปิดเผยขึ้นเลยนะครับ ชัดเจนขึ้นด้วยดูง่ายเลยในที่มืดแบบนี้คอนเทนต์แบบเนี้ยเอาตรงนะ ผมแนะนำโหมด AI เราสามารถเอาไปใช้กับพวกคอนเทนต์ความละเอียดต่ำนะครับที่ไม่ถึง 4K แล้วก็รวมถึงพวกความสว่างไม่ค่อยเยอะได้โหมด AI อัปเกรดภาพให้เราแบบนี้ได้ครับ รวมถึงโหมดเสียงเนี่ยเขาก็มีการปรับให้เป็นโหมด AI ด้วยนะครับ แบบอัตโนมัติเลย หลักๆ คือไปเน้น boost เสียงพูดเนี่ยให้มันมีความคมชัดขึ้น
ไปล้างหน้าไหมโอเคล้างก่อน โอเคนะ เลื่อนนิดนึง
อย่างไรก็ตามเนี่ยโหมดภาพที่ผมอยากจะแนะนำที่สุดนะครับ เพราะว่ามันให้แสงสีถูกต้องนะครับ เน้นการดูหนังแบบจริงจังได้ภาพแบบต้นฉบับ ก็คือโหมดอย่าง Movie แล้วก็ Filmmaker ผมลองเปิดภาพให้ดูนี่หนังเรื่อง Gladiator ภาค 2 ล่าสุดเลยแบบ 4K HDR เห็นไหมครับ โทนภาพเนี่ยก็เป็นแบบอบอุ่น soft สบายตา เหมาะอย่างยิ่งนะครับ และ matching อย่างยิ่งเลยกับการเอามาฉายบนจอ OLED ผิว matte ดำด้านแบบนี้ โอ้โห นี่ feeling แบบ Cinema Screen เลยก็ว่าได้ เห็นไหมฉากที่เขาสู้รบกัน ระเบิดเปลวไฟบึ้ม โชติช่วงชัชวาลแบบนี้ พลัง HDR กว่า 2,000 nit นะครับ ในทางกลับกันเนี่ย ฉาก background ต่างๆ มันก็ยังคงความละมุนนะครับ สไตล์โรงหนัง แล้วก็ดูสบายตาไว้ได้ดีอยู่ด้วย ตรงนี้แหละเคล็ดลับนะครับ เป็นจอที่เปลี่ยนทัศนคติของผมเนี่ยต่อจอ OLED เนี่ยจากคำว่า TV Screen สู่คำว่า Cinema Screen ได้อย่างลงตัวเลยครับ ด้าน gaming เนี่ย S95F ถือว่าเป็นทีวีที่มีความจัดจ้านที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ อย่างพอร์ต HDMI เนี่ยก็ให้เวอร์ชัน2.1 มาถึง 4 ช่อง แล้วก็ปีนี้รองรับ Maximum Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ 4K 165 Hz แล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยัง Max อยู่ที่ 144 Hz เท่านั้นนะครับ ตามสูตรเลยยิ่งเฟรมภาพมากเนี่ยภาพมันยิ่งลื่นขึ้นแล้วก็ Input lag ยิ่งต่ำลงด้วยครับ แล้วก็หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับ ถ้าอยากจะเล่นเกม frame rate สูงแบบนี้นะครับ คือให้เราไปเปิดฟีเจอร์ที่เรียกว่า Input Signal Plus เนี่ยให้เป็น on ก่อนด้วยนะ เมนูอยู่ตรงนี้เลย และอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ คือเขาได้รับการ Certify จาก NVIDIA G-Sync แล้วด้วยนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ป้องกันเฟรมภาพขาดครับ คือถ้าเราไปดูวงการข้างเคียงเนี่ย อย่างพวก Gaming Monitor OLED Monitor ของ Samsung ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ย โดยเฉพาะพวก G Series นะครับ เขาก็ใช้เป็นจอแบบ Glare Free หรือว่าจอ matte นะครับ ตัดแสงสะท้อนแบบนี้เช่นกันแล้ว เห็นไหม ทั้งทีวีและมอนิเตอร์สาย gaming เนี่ย จะใช้จอเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ หลัก ๆ เนี่ยก็จะเน้นป้องกันแสงสะท้อนที่เข้ามารบกวนเวลาเราเล่นเกมนะครับ เห็นศัตรูต่างๆเนี่ยบางทีเห็นเงาสะท้อนเข้ามา มันก็ไม่ดีถูกไหม ตรงเนี้ยก็ถือว่าเราสามารถ utilize ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเวลาเราเล่นเกมได้นะ แล้วก็รวมถึงนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม play ค้างแบบนี้ โอ้นี่เบจิต้าชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่าอยู่ เห็นไหม เขามีแถบ game bar ขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะเป็นแถบที่บอก status ต่างๆเนี่ย อย่างเฟรมภาพ FPS resolution ต่างๆ บอกแบบเรียลไทม์เลย แล้วก็จะมีเมนูนะครับที่เอาไว้ให้เราปรับแต่งเนี่ย อย่างพวกโหมดภาพสำเร็จรูปนะครับ เกมช่อง การเปิดเป้าเล็งจำลองนะครับสำหรับเกม FPS เนี่ยที่เราเรียกว่า Virtual Aim Point ก็มี รวมถึงการปรับ ratio หรือว่าสัดส่วนของภาพเนี่ยเป็นแบบ Ultra Wide หรือว่า Super Ultra Wide เราก็สามารถทำได้ครับ ก็ไป config กันตรงนี้นะครับ ตัวเมนูเองเนี่ยมันคล้ายๆกับ Gaming Monitor เลยนะ และสุดท้ายคือค่า Input lag นะครับ หรือว่าค่าการตอบสนองต่อคำสั่ง Input พวกจอยเกมหรือเมาส์เกมต่างๆเนี่ยทำได้ไวมากเลย สัญญาณภาพ 60 Hz จะอยู่ที่ 9.2 millisecond และสัญญาณภาพแบบ 120 Hz จะอยู่ที่ 4.7 millisecond ครับ องค์รวมเนี่ยถือว่าเป็น gaming TV ที่มีสเปคจัดจ้านมากๆเลยนะครับ อันนี้ขอแนะนำเลย ถัดมามาดูเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ S95F เนี่ยเขาให้ลำโพงเป็นแบบ 4.2.2 Channel มากำลังขับรวมอยู่ที่ 70 วัตต์ แล้วก็รองรับเสียงอย่าง Dolby Atmos ด้วย คุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยมันถือว่าดีได้มาตรฐานนะครับ ตามตัวท็อปนี่แหละ มีความหนักแน่นขึ้นมาถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกทีวีรุ่นเริ่มต้น เดี๋ยวผมลองให้ฟังกันดูสักซีนหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามเนี่ยคือถ้าท่านไหนอยากจะอัปเกรดนะฮะเป็นลำโพง soundbar เพื่ออรรถรสเนี่ยมันจะได้พรั่งพรูมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นออกมา matching เลยเป็นตัวท็อปกับรองท็อปนะครับได้แก่ Q990F แล้วก็รองลงมาเนี่ยสำหรับห้องที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่โตจนเกินไปนักอย่าง Q930F ครับนี่ผมเอา 930F มาวางให้ดูเห็นไหมมันมีขนาดกำลังดีนะครับไม่บดบังพื้นที่หน้าจอด้วยนะ ความพิเศษของเขาเนี่ยคือไม่ใช่ว่ามีบาร์หลักคู่หน้าเพียงอย่างเดียวนะครับมันจะมีลำโพงคู่หลังเป็นตัว surround ด้วย แบบนี้เนี่ยยิงเสียงรอบทิศทาง 360 องศาเลยครับ แล้วก็รวมถึงนะมันมีความสามารถในการส่งเสียง Dolby Atmos เนี่ยจากทีวีนะครับลงสู่ soundbar แบบไร้สายไม่ต้องใช้ HDMI ก็ได้แล้วก็สุดท้ายนะมันมีฟีเจอร์อย่าง Q Symphony ครับที่ทำให้ลำโพงทีวีกับลำโพง soundbar เนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งและร่วมกันยิงเสียงมาพร้อมกันได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ฟังเสียงนะครับจากลำโพง soundbar เนี่ยอย่างรุ่น 930 ตัวนี้ดูกัน และสุดท้ายแล้วมาดูระบบบริการ Smart TV ของ Samsung กันบ้างนะครับ นี่คือหน้าตาของ Tizen OS เวอร์ชัน2025 นะ คือมันเป็น OS ที่ใช้งานง่าย มีแอปพลิเคชันในการดูหนังซีรีส์แล้วก็ความบันเทิงอย่างครบครัน แล้วก็มีความปลอดภัยสูงด้วยครับ แถวเดียวเลยเห็นไหมที่เขารวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆ เอาไว้แบบนี้นะฮะ คือหลักๆเขามีอะไรบ้าง อย่าง YouTube เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ Netflix ขาดไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็ต้องดูสงครามส่งด่วนนะครับ น้องเสี่ยวหยูกับพี่สันติของเรานี่กำลังฮิตเลย มี Prime Video Disney Plus Hotstar Apple TV HBO Max พวกเนี้ยมีทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชันในการดูซีรีส์เนี่ย Viu WeTV iQIYI แล้วก็แอปพลิเคชันของคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS Play True Vision Now 1D แล้วก็รวมถึง Mono Max ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเนี่ยดูผ่านแอปนี้ แล้วก็อีกแอปเอกสิทธิ์ของ Samsung เองนะครับ ที่เราสามารถใช้ดูพวกช่องรายการทีวีแบบฟรีๆเลย เป็นช่องรายการของต่างประเทศนะครับ ก็คือแอป Samsung TV Plus ตรงนี้ครับ กดเข้าไปดูได้นะ แล้ววิธีการเปลี่ยนช่องเนี่ยใช้ตัว Channel ขึ้นลงแบบเนี้ยเหมือนเราเปลี่ยนช่องทีวีในยุคก่อนๆเลยครับ สะดวกดี ส่วนฟีเจอร์ AI ที่เขามีมาเสริมในปีนี้ของ Samsung เนี่ยไม่จำกัดเพียงแค่การอัปเกรดเรื่องภาพและเสียง หรือแม้กระทั่งการสั่งงานด้วยเสียงเพียงอย่างเดียวนะครับ เขายังสามารถทำให้ตัวทีวีเนี่ยไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆของ Samsung เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือนาฬิกา แล้วใช้งานตัวทีวีได้สนุกขึ้นมีสีสันขึ้นด้วย ผมยกตัวอย่างนะแอปแรกเลย Stingray Karaoke เอาง่ายๆมันก็คือแอปคาราโอเกะนี่แหละที่เราสามารถเข้าไปร้องได้เลยนะครับ ก็จะมีเพลงนะครับทั้งไทยและเทศเนี่ยรวบรวมไว้มากมาย พร้อมกับเนื้อร้องนะครับ เราสามารถกดไปเล่นได้เลยเขาให้ฟรี 6 เดือนนะครับ แต่ว่าหลายท่านอาจจะถามเอ๊ะ แล้วไมโครโฟนล่ะ ต่ออย่างไรนี่ เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างของผมเป็น Samsung Galaxy S24 นะครับ พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ย S25 ก็ได้นะครับ เราสามารถใช้มือถือเป็นไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ สามารถกดปุ่มเปิดแบบนี้ได้ แล้วร้องหรือพูดลงไปได้เลยครับ โอ้โห เสียงเคาะไมค์เรียวมาก สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่าน เห็นไหม เสียงออกลำโพงจากทีวีและ soundbar จริง ๆ ด้วย เดี๋ยวร้องให้ฟังสักเพลงหนึ่งครับ
หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจเย่ที่หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราสามารถใช้นาฬิกา Samsung Galaxy Watch ที่เราใส่บนข้อมือแบบนี้นี่แหละ ควบคุมทีวีได้ด้วยนะครับ ผ่านคำสั่งมือหรือว่า Gesture Control นั่นเอง เราสามารถไป set up ได้ผ่านแอป SmartThings นะฮะแอปบนนาฬิกา Galaxy Watch นี่แหละครับ รองรับตั้งแต่รุ่น Watch 4 เป็นต้นไป อย่างตัวของผมเองเนี่ยก็จะเป็น Watch 7 นะครับ ก็จะเล่นได้อยู่แล้วนี่เมื่อเราสวมนาฬิกาเข้าไปปุ๊บนะครับคำสั่งมือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นลงแบบนี้ได้เลย หรือถ้าจะคลิกเข้านะครับ ก็ทำมือจีบแบบนี้ปุ๊บนี่คลิกเข้าแอปได้นะครับนี่ผมลองเข้า Netflix ให้ดู ส่วนการ exit ออกเนี่ยก็กำมือหนึ่งทีแบบนี้ครับ หรือเราอยากจะกลับใหญ่เลยเนี่ยกลับมาหน้า home ก็กำมือ 2 ทีแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการ control ทีวีนะครับ สามารถใช้ทดแทนกรณีเราหารีโมทคอนโทรลไม่เจอได้นะ และนอกจากนาฬิกาแล้วนะครับ เรายังสามารถแปลงโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลใช้ควบคุมตัวทีวีได้ด้วยทำผ่านแอป SmartThings ได้เลยครับ และจุดที่เขาเพิ่มอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือกดเรียกลูกศร cursor ขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตัวทีวีมันมีเซ็นเซอร์ตัวรับเสียงถูกต้องไหมครับ คือหากเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราสามารถตั้งค่านะในกรณีถ้าแบบน้องหมาของเราเนี่ยร้องเสียงดังเกินเหตุเอ้ยเห่าเสียงดังมากเลยแหละ ตัวทีวีเนี่ยมันจะ detect นะครับ แล้วก็ส่ง notification เนี่ยเข้ามือถือของเราเพื่อเตือนเราได้ด้วยนะครับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะได้กลับมาเช็คที่บ้านหรือว่าเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยเช็คได้อย่างทันท่วงที แต่เป็นที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะครับฟีเจอร์ AI ที่เป็นแบบ Live Translate เนี่ยหรือว่าแปลภาษาสดๆเลยผ่านทีวีเนี่ยตัว Vision AI TV ของต่างประเทศเนี่ยเขาทำได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่รองรับนะ ยังไงก็ติดตามการอัปเดตกันต่อไป ทีนี้เนี่ยมาดูข้อจำกัดและก็ข้อแนะนำของทีวีตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือทีวี Samsung ทุกรุ่นเลย เขาจะไม่รองรับมาตรฐาน HDR อย่าง Dolby Vision นะครับ เขาจะฟูมฟักมาตรฐานของตัวเองอย่างเดียวอย่าง HDR10 plus นะแต่ว่าจุดที่ถือว่าทำให้เรายิ้มได้เนี่ยคือหนังเรื่องใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Netflix หรือว่า Apple TV นี่เห็นไหมสงครามส่งด่วน Mad Unicorn พี่สันติของเรา รองรับ HDR10 Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ขอปรบมือให้ดังๆเลยนะครับ อย่างที่2นะครับคือมันเป็นทีวี OLED ถูกไหมตามหลักเนี่ยคือมันมีความสามารถในการทนทานต่อการ burn in เนี่ยได้อย่างดีอยู่แล้ว แต่ผมก็ยังแนะนำนะครับให้ทุกท่านเนี่ยไปเปิดเมนู Pixel Shift นะฮะในเมนูหลักที่เรียกว่า Panel Care เนี่ยให้เป็น on ไว้อยู่ตลอดเวลาครับ มันจะทำให้ตัว Pixel เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวทีละเล็กทีละน้อยอยู่ตลอดนะครับ อยู่เป็นช่วงๆเนี่ยเพื่อป้องกันการ burn in ครับ แล้วก็รวมถึงนะถ้าเราเปิดภาพนิ่งค้างไว้นานจนเกินไปเนี่ยตัว Screen Saver เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติให้ด้วย แบบนี้ถือว่าโอเคเลย ทีนี้มาดูราคาเปิดตัวกันบ้างครับ ไซส์ 55 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 74,990 บาท ไซส์ 65 นิ้วตัวนี้จะอยู่ที่ 99,990 บาท ไซส์ 77 นิ้วจะอยู่ที่ 154,990 บาท แล้วก็ไซส์พี่ใหญ่สุดนะครับ 83 นิ้วจะอยู่ที่ 229,990 บาท ติดหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าไซส์ 83 นิ้วเนี่ยตัว panel เนี่ยจะเป็น W OLED นะครับ สรุปนะครับ Samsung OLED S95F เนี่ยเหมาะกับใครอ่ะก็บอกได้เลยนะครับ เหมาะกับท่านที่อยากจะได้ทีวีที่มีประสิทธิภาพด้านภาพเนี่ยสูงสุดยอดแบบ OLED นี่แหละ แต่ว่าก็ยังคงความละมุนละม่อมนะครับ สไตล์ภาพเนี่ยไว้เหมือนกับผืนผ้าใบบนโรงภาพยนตร์จริง ๆ ตรงเนี้ยเป็นท่าไม้ตายของเขาเลยนะครับ ที่แบบเปลี่ยนการรับชมเนี่ยประสบการณ์ของเราจากทีวีสกรีนสู่คำว่า Cinema Screen ได้อย่างลงตัวครับ และยิ่งมีพวก AI ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมเติมแต่งเนี่ยทำให้การใช้งานทีวีเนี่ยมันมีความหลากหลายลูกเล่นต่างๆ แพรวๆมากยิ่งขึ้น ใช้งานทีวีได้สนุกขึ้นด้วยครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว Vision AI OLED TV รุ่นแรกจากทาง Samsung ของปีนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ย ผมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ